ถ้าจะเปรียบเทียบตับก็จะเปรียบเหมือนกับไส้กรอง ทั้งเชื้อโรคแล้วก็สารต่างๆที่เข้าไปเนี่ยที่เรารับเข้าไปมันจะต้องผ่านตับ ตับก็จะทำหน้าที่เก็บกรองเชื้อโรค แล้วก็อย่างปริมาณยาหรือสารที่เรากินเข้าไป ตับจะเปลี่ยนเป็นสารที่ active เกิดประสิทธิภาพขึ้น หลังจากนั้นตับเองอ่ะก็จะกรองปรับเปลี่ยนตัวยาอันนั้นให้มีความเป็นพิษน้อยลง แล้วก็พร้อมที่จะขับออกจากร่างกาย ดังนั้นอวัยวะที่จะขับยาออกหรือสารพิษต่างๆออกก็จะมีตับแล้วก็จะมีไตนะคะเป็นหลัก เมื่อตับเปลี่ยนแปลงยาหรือเราเรียกว่าออกมาเป็นเมตาบอไลต์แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะเป็นพิษต่อตับโดยตรง ซึ่งก็มียาหลายชนิด เช่น การกินยาแก้ปวดพาราเซตามอลหรืออะซิตามิโนเฟนในปริมาณเยอะๆ อันนี้พอเข้ามาในตับปกติแล้วตับมันจะต้องเปลี่ยนสารไออะซิตามิโนเฟนเนี่ยขับออกจากร่างกายให้ไม่มีพิษ แต่เวลาที่เรากินเข้าไปเยอะๆไอเอนไซม์ตัวที่มันจะปรับเปลี่ยนให้เป็นสารไม่มีพิษเนี่ยมันหมดไป เพราะฉะนั้นมันก็จะลงไปสู่ pathway หรือแนวทางที่เกิดสารพิษ ไอ้ตัวนี้เองเนี่ยค่ะที่มันจะไปทำให้เซลล์ตับเกิดอาการตับวายที่เราเรียกว่าตับวายเฉียบพลัน เพราะฉะนั้นยาตัวที่เขาทำการศึกษาแล้วพบบ่อยมากเลยในอเมริกายุโรปหรือแม้แต่ในเอเชียเองก็ตามเนี่ยยาแก้ปวดอะซิตามิโนเฟนเป็นยาที่เราหาซื้อได้ง่าย แล้วคนอ่ะบริโภคเกินขนาดที่กำหนด ถ้าจำเป็นต้องใช้ยาในปริมาณที่เพิ่มขึ้น อันนี้หมอแนะนำว่าควรจะกลับไป พบแพทย์จะดีกว่านะคะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ย เขาคงปวดจริงอายกตัวอย่างง่ายๆ ปวดหลังบางทีมันกินแล้วไม่หาย คนไข้ก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะหายปวด แต่อันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่ว่าทำไม คนที่กินยาแก้ปวด โดยที่เราก็บอกว่าเราไม่ได้กินเกิน แต่มันกินสะสมนะคะ อาจจะวันละเดี๋ยวก็สี่เม็ด หกเม็ด แปดเม็ด สิบเม็ด ไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าสภาพตับเขาไม่ดี อาจจะทำให้นั่นแหละมาถึงกับตับวายตับพังได้เช่นเดียวกัน นอกจากยาอย่างที่อยากจะเตือนอีกอย่างก็คือวิตามินนะคะ วิตามินที่เราทานโดยเฉพาะตัวที่ไม่ละลายในน้ำ วิตามิน A D E K ตัวสำคัญก็คือวิตามิน A เพราะถ้าเรารับไปในปริมาณที่มากเป็นเวลาติดต่อกัน สาม เดือน หก เดือน อันนี้จะทำให้ตับเกิดพังผืด ต่อไปอาจจะมีตับแข็งได้ กินอะไรบางครั้งต่อเนื่องนานๆ ก็ต้องเอ่อกลับไปสอบถามแพทย์นะคะ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีปริมาณที่แนะนำว่าควรกินเท่าไหร่ ถึงจะกินติดต่อเนื่องกันได้ โดยที่มันไม่สะสมและไม่เป็นพิษต่อร่างกาย ถ้ามันเริ่มที่จะมีตับอักเสบอะค่ะ เราจะไม่ได้เห็นว่าเหลืองทันที แต่คนไข้อาจจะมีอาการคลื่นไส้เพลียๆ อันนั้นก็เป็นอาการหนึ่งอย่างที่บ่งว่าอาจจะมีการอักเสบของตับได้ ก็ตับเป็นอวัยวะที่งอกใหม่ได้ ถ้าตับวายเขาจะมีขนาด ถ้าไม่ได้วาย จนแย่เลยเนี่ย เราก็อาจจะ ฟื้นตัวทันนะคะ แต่ถ้าวายอย่างรุนแรงอาจจะไม่สามารถฟื้นตัวทันก็เสียชีวิต ถ้าไม่ได้รับการปลูกถ่ายตับ คำแนะนำสำหรับการกินยา ก็หมอแนะนำว่าถ้าต้องกินนะคะ มีข้อบ่งชี้ควรทาน แต่ยาเนี่ยจะต้องเป็นที่แพทย์ให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ทานทานขนาดที่แพทย์ให้ ถ้าหมดข้อบ่งชี้เราก็หยุดนะคะ ไม่ควรเพิ่มขนาดยาเอง และไม่ควรงดยาเองโดยที่ ไม่ได้ปรึกษาแพทย์ก่อน ส่วนวิตามินหรืออาหารเสริมเนี่ยจริงๆถ้าเราสุขภาพปกติแข็งแรง เรา เรากินอาหารครบหมู่ เราก็ไม่ต้องไปเพิ่มอาหารเสริมอะไร แต่ถ้าเกิดจะไปซื้อนะคะ ก็ต้องบอกว่าเปิดฉลากมาดูว่าขนาดที่เหมาะสมคืออะไร มีประโยชน์ต่อเราจริงไหม เขาบอกว่าเราเนี่ยควรจะกินอาหารให้เป็นยา เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะไปหาอาหารเสริมหรือวิตามิน ควรจะกินอาหารให้ครบหมู่ สุกสะอาด แล้วก็เราก็เลือกอาหารที่เราจะกิน ก็สามารถทำให้เกิดเป็นผลประโยชน์เป็นยาได้เช่นเดียวกัน